เพื่อนๆเคยย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนและต้องมารู้สึกช็อกอะไรกับพฤติกรรมแปลกๆที่เจ้าถิ่นเขาทำแบบเรื่องนี้มันไม่โอเคสำหรับเราหรือเราไม่เคยเห็นมาก่อนไหมครับที่ขนาดว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกเรามีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ให้เราได้ศึกษาประเทศนอกกันแล้วนะครับแต่ว่าบางทีพอเราไปแค่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ยังรู้สึกทึ่งอึ้งกับวัฒนธรรมต่างๆของพวกเขาเหล่านั้นเลยนะครับ แล้วลองคิดดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ออกมาจากประเทศที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้ถูกกักตัวเป็นฤาษีอยู่ในนั้นมาตั้งแต่เกิดอย่างเช่นว่าอาณาจักรคิมแลนด์หรือว่าประเทศเกาหลีเหนือนั่นเองนะครับที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมากันกับสิบเรื่องราวความช็อกทางวัฒนธรรมที่คนเกาหลีเหนือเนี่ยเขาต้องมาประสบหลังจากที่เขาหนีออกมาจากนอกอาณาจักรคิมแลนด์นะครับซึ่งบางเรื่องเนี่ยแอดก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงกันจริงๆเพราะโดยสายตาเราทั่วไปเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับแต่สำหรับพวกเขามันไม่ฮะเอาเป็นว่ามันมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับอันดับที่สิบฮะ อาหารหนึ่งในเรื่องที่ผู้อพยพชาวเกาหลีเหนือส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงกันมากที่สุดเลยนะครับที่เราก็คงไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเขาถึงพูดถึงเรื่องนี้ก็แบบแหมพออยู่บ้านเขามันก็อดอดอยากๆกันใช่ไหมแต่ถ้าว่าพอเขาได้อพยพออกมาจากนอกเกาหลีเหนือแล้วนะครับเขากลับพบว่า อาหารบนโลกเราเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่อาหารเกาหลีนะครับมันจะมีเยอะแยะตั้งแต่อาหารไทยจีนอิตาเลียนญี่ปุ่นอาหารแขกนานาที่พวกเขาเนี่ยไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยซึ่งพวกเขาแต่ละคนก็รู้สึกทึ่งกับความหลากหลายนานามากนะครับแต่ทว่าไอ้ความหลากหลายนี่เองแหละก็นำพวกเขามาสู่เรื่องช็อกเรื่องต่อมาครับก็คือพอมีอาหารให้เลือกกินเยอะแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะมีกลุ่มคนนะครับที่เขาเรียกว่าเลือกมากก็แล้วกันนะอย่างเช่นว่าฉันไม่กินเนื้อฉันแพ้ถั่วฉันแพ้กลูเตนฉันแพ้แลคโตสอะไรเนี่ยซึ่งแบบคนเกาหลีเหนือเขาก็งงมากว่าทำไมพอมีเยอะแยะแบบนี้ยังบ่นอยู่อีกล่ะคือถ้าอยู่บ้านเขาเนี่ยนะไม่ต้องมานั่งคิดเราก็จะแพ้ถั่วแพ้กลูเตนอะไรนะคิดก่อนเถอะว่าจะมีอะไรให้กินหรือเปล่าคือไม่ต้องออกไปล่าหนูนาล่ากระต่ายตามทุ่งเนี่ยมันก็บุญโขแล้วนะครับ เออแล้วเมื่อพูดถึงเรื่องกระต่ายเนี่ยชาวเกาหลีเหนือหลายๆคนนะครับก็มีการแปลกใจกับพวกอาหารสุขภาพที่เราเราในยุคนี้ฮิตกันจังเลยที่แบบให้หันไปทานผักให้หันไปกินธัญพืชอะไรแบบนี้อย่าไปแตะเนื้อมันเนื้อมันไม่ดีนะครับซึ่งในมุมมองของพวกเขาเนี่ยเขาแบบฮะเนื้อนี่มันเป็นของหรูที่พวกเขาใฝ่หากันเลยนะทำไมออกมานอกเกาหลีเหนือแล้วเราจะต้องหันกลับไปกินหญ้ากินธัญพืชอะไรพวกนั้นอีกซึ่งไอ้หญ้าไอ้เมล็ดธัญพืชในตามมุมมองคนเกาหลีเหนือนะครับมันก็จะเป็นอาหารที่แบบถ้าไม่จำเป็นก็เอาไว้เลี้ยงสัตว์พวกนั้นก็พอนะฮะแล้วที่พวกเขาทึ่งไปมากกว่านั้นก็คือไอ้หญ้าไอ้ธัญพืชที่เขาได้โปรยเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวในประเทศเขาเนี่ยพอออกมานอกประเทศมาเป็นอาหารสุขภาพนะครับมันดันราคาแพงกว่าในประเทศเขาเยอะแยะด้วย อ้ออ้อแล้วก็อันดับเก้าฮะเขาช็อกกับเรื่องเวลากินข้าวที่ทุกคนเนี่ยจะได้มานั่งรวมตัวกันบนโต๊ะอาหารนะครับซึ่งอันนี้เราฟังดูแล้วเราก็งงๆกันใช่ไหมว่ากินข้าวบนโต๊ะนี่มันแปลกยังไงเพราะว่าแทบทุกคนในทุกวันนี้ก็แทบจะได้นั่งโต๊ะกินข้าวกันหมดแล้วแต่พวกเขาบอกว่าที่เกาหลีเหนือนะครับมันจะไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ เพราะว่าถ้าหากไม่ใช่พวกคนหรูๆรวยๆอย่างท่านประธานคิมนะครับการที่จะขึ้นไปกินข้าวบนโต๊ะจริงจังเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เจอได้ยากมากฮะคือจะเจอกันก็เพียงแค่ในพวกภัตตาคารหรูๆในเมืองหลวงอย่างกรุงเปียงยางเท่านั้นแหละครับที่แบบจะมีการจัดโต๊ะจัดช้อนส้อมอะไรกันซึ่งชาวเกาหลีเหนือบางคนเนี่ยตลอดทั้งชีวิตนะครับเขาได้ไปภัตตาคารแบบนี้เพียงแค่สัก สี่ห้า ครั้งเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นการกินข้าวอยู่ที่บ้านโดยปกติเนี่ยส่วนใหญ่นะครับพวกเขาก็จะนั่งกินข้าวตามพื้นเนี่ยแหละคือเรียกง่ายๆว่าที่บ้านเขานะครับเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์โต๊ะเตอะอะไรไม่มีคือพวกเขาเนี่ยได้เกิดแล้วก็เติบโตมากับการนั่งกินข้าวบนพื้นจนกระทั่งทำให้มองเรื่องการขึ้นไปนั่งบนโต๊ะกินข้าวอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นเพียงแค่ในโอกาสพิเศษเท่านั้นนะครับแต่พอเขาได้บินออกมาเห็นโลกภายนอกนั่งกินบนโต๊ะกันเป็นว่าเล่นเลยเขาก็ถึงกับงงเต็กไปเลยครับว่าโอ้โหเฮ้ทำไมโลกภายนอกมันได้อยู่กินดีกันแบบนี้นะครับและนั่นยังไม่พอฮะหนึ่งสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นเลยก็คือเรื่องราวของ Food Delivery ครับไอ้ที่แบบเปิดมือถือมาแล้วกดตึ๊กตักทีนอนตีพุงรออยู่บ้านแล้วก็มีอาหารมาส่งเนี่ยผู้อพยพชาวเกาหลีเหนือก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากกับเขาเลยนะครับคือถ้าหากอยู่เกาหลีเหนือแล้วใครคิดจะนอนตีพุงอยู่ที่บ้านนะก็บอกคำเดียวครับว่าอดตายฮะคือแม้กระทั่งน้ำที่ประเทศนั้นนะครับเพื่อนๆเชื่อหรือเปล่าว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่สามารถหาน้ำขวดหรือว่าน้ำที่มันไหลมาตามท่อจากก๊อกได้เลยนะครับคือถ้าจะให้มีจริงๆก็คงจะมีแต่พวกกรุงเปียงยางเมืองหลวงอะไรอีกแล้วนะครับซึ่งอันนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมเอาแล้วถ้างั้นคนต่างจังหวัดล่ะเขาจะกินน้ำยังไงนะครับผู้อพยพเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ตามชนบทอันห่างไกลเนี่ยนะครับแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีบ่อน้ำอยู่ของมันซึ่งในแต่ละตอนเช้าหรือว่าหลังจากเลิกงานอะไรที่ไปช่วยงานของรัฐเสร็จเนี่ยมันก็จะมีบุคคลหนึ่งในบ้านนะครับต้องหิ้วถังน้ำไปครับเพื่อจะไปตักน้ำเอาจากบ่อน้ำบาดาลนั้นกลับมาเอาไว้ให้ใช้ที่บ้านครับซึ่งถ้าหากใครเคยยกน้ำมาเนี่ยก็จะรู้ได้นะครับว่ามันหนักมากเลยและเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าพอหน้าหนาวมาถึงเนี่ยไม่ต้องบอกนะครับว่ามันจะทรมานยังไงคือน้ำทั้งเย็นแล้วก็ตีนก็แข็งเตะอะไรนี่คือร้องเจี๊ยกกันเลยทีเดียวแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ทำก็ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าหากไม่ทำเนี่ยก็ไม่มีน้ำอะไรให้ดื่มกินใช่ไหมดังนั้นเองพอเขามาเจอประเทศนอกอย่างบางประเทศในยุโรปหรืออเมริกาที่มันมีน้ำกินส่งมาได้ตามก๊อกที่บ้านเนี่ยเขาถึงกับบอกเลยนะครับว่ามันเป็นแบบเหมือนกับสวรรค์มากเลยในการที่จะมีใครส่งน้ำมาให้ถึงบ้านพวกเขาอย่างนี้ซึ่งเมื่อเราฟังแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกขอบคุณแล้วก็เห็นคุณค่ากับไอ้ขวดน้ำเล็กๆที่เราต่างมองว่าเป็นเรื่องธรรมดากันอย่างมากเลยนะครับ แล้วเรื่องต่อมาก็คืออันดับแปดฮะเกาหลีเหนือเนี่ยเขารู้สึกตกใจมากว่าที่คนภายนอกประเทศเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนป่าเถื่อนหรือว่าบาบาริกอะไรแบบที่เขาได้ถูกสั่งสอนกันมานะครับโดยเฉพาะพวกอเมริกาเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยพอเขาออกมากันทีนะครับเขาก็ไม่คิดเลยว่าไอ้พวกคนเหล่านี้มันจะช่วยเหลือเขาแบบนั้นคือด้วยความที่ว่าทางอาณาจักรคิมแลนด์เนี่ยก็จะไม่ถูกกับทางสหรัฐมาตั้งแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมครับดังนั้นเองตั้งแต่ที่พวกเขาได้เติบโตขึ้นมาเนี่ยชาวเกาหลีเหนือก็มักจะถูกสั่งสอนมาอยู่เรื่อยเลยว่าโอ้ยคนอเมริกามันโหดมันกินเนื้อคนมันจับคนไปฆ่าไอ้พวกญี่ปุ่นมันโหดร้ายอะไรแบบนี้มันก็คงอาจจะจริงในยุคของช่วงสงครามโลกนะแต่ถ้าว่าปัจจุบันนี้โลกมันได้เปลี่ยนแปลงไปนานแล้วแต่ถ้าว่าเกาหลีเหนือนะครับมันก็ยังได้หลุดอยู่ในกาลเวลาอย่างนั้นแหละและท่านประธานเขาก็คงจะเอาเรื่องนี้แหละไปกรอกหูผู้คนเพื่อให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกไม่อยากโงหัวขึ้นมาคือคิดว่าในประเทศของตัวเองดีสุดว่างั้นเถอะครับแต่ถ้าว่าพอหลายๆคนได้ออกมาปุ๊บนะครับเขากลับบอกว่าไอ้โลกที่เขาได้คิดเห็นกับโลกที่มันเป็นจริงเนี่ยมันกลับตาลปัตรราวหลังฝ่ามือกับหน้าฝ่าตีนกันเลยทีเดียวคือไอ้เรื่องที่ว่าไล่ฆ่าแกงกันอะไรเนี่ยมันไม่มีนะครับแล้วเรื่องที่พวกเขาเหมือนกับจะเจ็บใจสุดๆเลยก็คือเรื่องที่ในเกาหลีเหนือหลอกเขาว่าข้างนอกประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยมันอดอยากกว่าเกาหลีมากนะครับแล้วหนำซ้ำเองพวกเขาเนี่ยก็รู้สึกประทับใจกับคนนอกประเทศเขามากด้วยที่แบบมีความช่วยหลงช่วยเหลือซึ่งไอ้นี่เนี่ยเขามีการพูดถึงคนไทยด้วยนะเพราะว่าหนึ่งในเส้นทางชาวเกาหลีเหนือที่จะหลบหนีมาเนี่ยเขาก็จะหลบหนีมาที่ประเทศไทยก่อนก่อนที่จะไปยังเกาหลีใต้กับพวกอเมริกาอะไรแบบนี้แต่ว่าในระหว่างที่พวกเขาได้มาพักอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็ชื่นชมแบบประเทศไทยนี่ช่วยเหลืออะไรเขาดีมากเลยแบบแหมอ่านแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกใจฟูนะแล้วเขาก็ยังได้พูดถึงชาวอเมริกันบางคนนะครับที่แบบพอรู้จักว่าเขาเนี่ยเป็นคนเกาหลีเหนือนะก็แทนที่จะรังเกียจรังชังอะไรนะครับแต่ว่ามันกลับมีความเห็นใจแล้วก็มีแม้กระทั่งบางคนนะครับมาวางมืออธิษฐานให้กับพวกเขาแบบนี้มาอธิษฐานช่วยเหลือให้ประเทศเขานะครับได้ถูกปลดปล่อยจากท่านประธานคิมสักทีซึ่งเขาก็แบบตกใจมากว่าอ้าวมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอมาวางมืออธิษฐานให้ศัตรูได้ด้วยเหรอนอกจากคนธรรมดานะครับนั่นก็คืออันดับต่อมาฮะอันดับเจ็ดตำรวจที่ช่วยเหลือผู้คนเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับ คือเชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินกับเรื่องราวของเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมที่เราก็มักจะถูกสอนมาตั้งแต่เล็กว่าเวลาเกิดเรื่องอะไรเดือดร้อนเนี่ยก็ให้โทรไปแจ้งที่เบอร์นี้นะครับเชื่อหรือเปล่าว่าชาวเกาหลีเหนือเนี่ยเขาบอกว่าที่บ้านเขานะครับมันไม่ได้มีเบอร์แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรแบบนี้นะคือถึงแม้ว่าต่อให้จะวิ่งโร่ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับบางทีเนี่ยมันยังยากเลยนะคือไม่ต้องหวังว่าจะพึ่งกฎหมายอะไรนะจนกระทั่งชาวเกาหลีเหนือนะครับเขาได้มีสำนวนบ้านๆอันหนึ่งที่บอกว่าสิ่งที่อยู่ใกล้กว่ากฎหมายก็คือหมัดของตัวเองนั่นเองซึ่งก็หมายความประมาณว่าถ้าหากพวกเขาไปเกิดเรื่องราวทะเลาะอะไรกับชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ฮะให้ใช้ศาลเตี้ยเนี่ยลุยมันกันเลยที่ถ้าหากใครมีพรรคพวกอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเยอะกว่านะครับก็ให้ยกพวกมาตีกันเลยทีเดียวคือแบบเป็นบ้านเมืองที่เถื่อนมากนะ แต่พอย้ายมาอยู่ประเทศนอกแล้วเขามาเจอแบบฮะมีเบอร์ฉุกเฉินให้โทรเรียกด้วยเหรอสามารถไปบอกให้ตำรวจมาช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยเหรอเขาก็อึ้งนะครับว่ามันมันเป็นเรื่องจริงเหรอมันทำได้ด้วยเหรออะไรแบบนี้และอีกเรื่องหนึ่งที่เขารู้สึกตกใจมากเลยเมื่อออกมานอกประเทศเกาหลีเหนือนะครับก็คืออันดับที่หกฮะสิทธิชายหญิงเท่าเทียมกันครับคือกลับไปที่เรื่องการทะเลาะกันเมื่อกี้นิดหนึ่งนะคือมีชาวเกาหลีเหนือบางคนนะครับเขาบอกว่าถ้าหากไอการทะเลาะกันแล้วคู่กรณีเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับพวกเขาก็จะสามารถวางพนันได้เลยว่ายังไงยังไงฝ่ายชายก็เป็นผู้ชนะครับเพราะเอาจริงๆละเราก็รู้ว่าประเทศในเอเชียตะวันออกส่วนใหญ่หรือว่าตะวันออกกลางนะครับบางทีผู้หญิงเนี่ยก็ยังเป็นส่วนด้อยของสังคมอยู่แต่เขาบอกว่าที่เกาหลีเหนือเนี่ยมันจะเป็นไปมากกว่านั้นนะครับก็คือผู้ชายเนี่ยจะเป็นอีกระดับขั้นหนึ่งเลยครับที่แบบจะสามารถยืนเชิดหน้าชูคอได้แล้วผู้หญิงนะครับก็ต้องตกมาเป็นเบี้ยล่างของผู้ชายครับผู้ชายพูดอะไรทำอะไรเนี่ยผู้ชายก็ต้องถูกหมดนะฮะแต่ถ้าว่าพอออกมาข้างนอกอาณาจักรคิมแลนด์นะครับเขากลับงงเลยว่ามันมีครอบครัวที่แบบผู้หญิงสามารถตบตีแล้วก็เถียงผู้ชายได้ด้วยหรือหรือบางทีก็ให้ผู้หญิงเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรแบบนี้นะครับนอกจากนั้นเองเมื่อพูดถึงเรื่องชายหญิงแล้วเนี่ยอันดับความช็อกต่อมานะครับอันดับห้าฮะก็คือเรื่องของขนตามร่างกายนี่เองซึ่งอันนี้มันก็มาจากทั้งชาวเกาหลีเหนือที่ย้ายไปอยู่ยังตะวันตกอย่างอเมริกาหรือว่าชาวเกาหลีเหนือที่ย้ายไปอยู่ยังเกาหลีใต้นะครับที่ถึงแม้ว่าเขาจะไปประเทศไหนทั้งสองประเทศนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็มีเรื่องน่าตกใจอยู่เหมือนกันอย่างเช่นว่าในโซนโลกตะวันตกนะครับเขาก็ตกใจมากกับการที่เขาได้พบเจอมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่แบบมีขนฟึ่มแล้วก็ยุบยับเต็มตัวนะครับอย่างเช่นพวกฝรั่งเนี่ยที่แบบถอดเสื้อมาทีก็มีขนหน้าอกตรึมเลยคือเข้าใจได้นะว่าคนเกาหลีเหนือไม่ค่อยจะน่าได้เห็นพวกฝรั่งเท่าไหร่ แต่ทว่าที่กลับกันเลยก็คือพวกที่มาอยู่เกาหลีใต้นะครับเขารู้สึกตกใจมากกับค่านิยมความงามของผู้คนบางกลุ่มครับที่จำเป็นจะต้องถอนขนออกหมดครับแม้กระทั่งผู้ชายคืออย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับว่าในเอเชียตะวันออกไม่ต้องไปจีนไปเกาหลีก็ได้ประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับการที่ผู้หญิงจะไว้ขนจักแร้ยกแขนขึ้นมาแล้วฟึ่มสะฮึบจะได้มันแบบ นะคือเข้าใจแล้วว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เราก็เติบโตมากับการที่ผู้หญิงไม่มีขนรักแร้จนกระทั่งเห็นเรื่องแบบนี้แล้วมันรู้สึกจะกระเดียมแล้วแต่แต่ว่าต่างกันกับคนเกาหลีเหนือนะครับที่พวกเขาเนี่ยก็เติบโตมากับการปล่อยให้ขนเนี่ยงอกเงือกไปตามธรรมชาติก็คือผู้หญิงเกาหลีเหนือก็มีขนรักแร้ฟึ่มนั่นแหละเขาก็เลยตกใจมากครับว่าเอ้าแล้วทำไมออกมาโลกภายนอกแล้วเขาต้องถอนขนจุกแร้กันออกหมดเลยล่ะซึ่งในยุคนี้ที่ผู้ชายเริ่มมีความสำอางมากขึ้นนะครับผู้ชายบางคนเนี่ยก็ถอนขนรักแร้ออกด้วยแล้วบางคนไม่พอไปถอนแม้กระทั่งคุณหมอองค์คุณหมออ้อยอะไรออกหมดเลยนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ตกใจมากว่าเราจำเป็นจะต้องไปจ่ายเงินเพื่อการที่จะไปถอนขนอะไรตรงนั้นออกหมดเลยด้วยเหรอซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องเล่าตลกของผู้อพยพหญิงคนหนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยก็ได้มาคบกับชายชาวเกาหลีใต้ไงและตอนแรกที่พวกเขาเหมือนกับจะ โอบจมะกันแล้วผู้ชายอยากจะแนะนำให้ผู้หญิงคนนั้นได้รู้จักกับน้องชายของเขานะครับเธอก็เกิดตกใจมากในความเนียนกิ๊กของน้องชายเขาครับคือตกใจแบบหมดอารมณ์ไปเลยคือแบบก็เข้าใจได้นะมันก็คงจะเป็นอารมณ์แบบเดียวกันกับที่เราได้เห็นผู้หญิงคนนึงยกแขนขึ้นมาแล้วแบบขนลุกและฟุ่มเนี่ยแหละซึ่งเธอผู้นั้นก็บอกว่าเธอนะครับจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับความเข้าใจอยู่กับแฟนเธอสักพักหนึ่งครับ ที่ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเธอจะรับได้แล้วแต่เธอก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องตลกดีนะฮะและอันดับที่สี่ครับนอกจากเรื่องราวของขนเขินอะไรที่ได้งอกออกมาแล้วนะครับไอ้เรื่องราวการรักสวยรักงามที่แบบผู้หญิงต้องอกตูมผู้ชายต้องมีกล้ามต้องไปเสียตังค์เข้ายิมอะไรกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ชาวเกาหลีเหนือหลายๆคนนะครับเขาแบบงงมากว่าทำไมเราจะต้องไปเสียตังค์กับเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอทำไมจะต้องไปจ่ายตังค์เพื่อนำเอาตัวเองไปเข้าเครื่องทรมานตัวนี้เราแบบอืดอืดอืดอะไรแบบนั้นล่ะคือแบบประเทศเขานี่ถ้าให้อยู่นอนตีพุงอะไรมันคือเรื่องสบายแล้วนะไม่มีใครหรอกอยากจะไปใช้แรงงานตัวเองให้มันได้แบบมีกล้ามขึ้นแบบนั้นคือเข้าใจได้นะว่าทุกวันเขาก็ต้องทำแรงงานหนักกันทุกวันแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกก็คือคนเกาหลีเหนือส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยมีใครมาใส่ใจหรอกครับว่าหน้าตาตัวเองเนี่ยมันจะหล่ออะไรขนาดไหนคือส่วนใหญ่ความหล่อความเหลาเนี่ยเขาจะดูจากว่าใครอ้วนๆตุ้ยนุ้ยมากกว่าเพราะมันจะสื่อถึงว่าคนนั้นนะครับได้มีกินอะไรประมาณนั้นแต่พอมาอยู่โลกภายนอกนะครับพวกเขากลับงงเลยว่าทำไมทุกอย่างมันถึงได้กลับตาลปัตรอะไรกันไปแบบนี้คือการที่คนจะโชว์พุงเนี่ยกลับกลายเป็นคนมาแบบถอดเสื้อวิ่งโชว์กล้ามนะครับแล้วเออเออเออไอเรื่องการถอดเสื้อวิ่งโชว์อะไรเนี่ยมันก็มีหญิงชาวอพยพเกาหลีเหนือคนหนึ่งที่เธอได้ไปอยู่ที่อเมริกานะครับเธอแบบตกใจมากว่าทำไมคนที่นี่เขาต้องถอดเสื้อวิ่งกันคือเหมือนกับว่ามันจะมีผู้ชายคนหนึ่งมาถอดเสื้อวิ่งผ่านหน้าบ้านเธอแบบทุกวงทุกวันอะไรกันแบบนี้ซึ่งเธอก็คิดว่าถ้าหากชายคนนี้ไปถอดเสื้อโชว์กล้ามซิกแพคอย่างเกาหลีเหนือนะบอกได้เลยนะครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่รอดฮะจะต้องโดนจับไปเข้าค่ายกักกันแล้วก็โดนไปใช้แรงงานหนักจนกระทั่งกล้ามเนี่ยลีบกล้ามแฟบกันแน่นอนเพราะว่าเอเรื่องการถอดเสื้อโชว์อกแก้ผ้าวิ่งนะครับนอกจากมันจะทำได้ตามชายหาดแล้วมันจะไม่สามารถทำได้อย่างที่อื่นในเกาหลีเหนือเลยนะเพราะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งนี่เองมันก็ทำให้เรามาสู่เรื่องช็อกช็อกในเรื่องต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องที่สามแฟชั่นการโชว์ทรวดทรงของหญิงสาวฮะที่อันนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังไม่ได้พูดไปถึงเรื่องราวของพวกผู้หญิงที่แบบมีความรู้สึก feel like a hoe แล้วก็ไปถอดเสื้อบิดๆให้แบบอะไรมันปลิ้นปลิ้นออกมานะครับแต่ถ้าว่าเขาพูดถึงเพียงแค่พวกผู้หญิงที่ใส่เสื้อเลกกิ้งหรืออะไรที่มันรัดรูปออกโชว์ทรวดทรงออกมาเดินหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าพวกเขาตกใจมากนะครับเพราะว่าในเกาหลีเหนือการแค่จะใส่เสื้อแนบเนื้อให้มันแบบโชว์รูปทรงหญิงสาวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำไม่ได้นะครับจะต้องโดนจับไปลงโทษลงทัณฑ์เหมือนกันคือจะเอาอะไรมากละฮะขนาดว่าอันดับสองฮะหนัง เอ วี ที่เกาหลีเหนือเขาดูกันเนี่ยมันยังใส่เสื้อทำกิจกันเลยนะครับผมคือใช่ฮะแอดก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าที่เกาหลีเหนือเขามีการผลิตหนังแนวนี้มาเหมือนกันที่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ผิดกฎหมายสำหรับประเทศนี้ก็ตามนะครับแต่ว่า มันก็คงจะไม่มีอะไรมาห้ามในความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ได้ใช่ไหม ที่อันนี้ผู้อพยพชาวเกาหลีเหนือต่างๆเนี่ยเขาก็เล่าว่าไอ้วิธีการจะดูหนังพวกนี้นะครับพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถดูได้ตามอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่าบ้านเขานะไม่มีแต่ว่าเวลาจะส่งหนังอะไรนะครับมันก็จะเป็นแบบพวกวัยรุ่นเกรียนๆในโรงเรียน write หนังในซีดีหรือว่าเอาลงใน ยู เอส บี แล้วก็ส่งต่อๆกันไปนะครับโดยมีสิ่งที่ต้องระวังอย่างเดียวก็คือระวังไม่ให้เจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมืองจับได้นะครับซึ่งเนื้อหาในหนังส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นการกินตับกันนั่นแหละเพียงแค่ว่าเป็นการกินตับแบบยังใส่เสื้อด้วยกันอยู่นะไอ้เรื่องนี้เองแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงแน่แท้แบบไหนนะครับเพราะว่าเขายังไม่ไม่เคยไปเจอหนังเกาหลีเหนืออะไรแบบนั้นแต่มันก็คงจะเป็นความรู้สึกอะไรที่แปลกๆเช่นเดียวกันกับที่เมื่อชาวเกาหลีเหนือได้ออกมาจากนอกประเทศเขาแล้วเขาได้มาดูหนังพวกฝรั่งหนังญี่ปุ่นอะไรแบบนี้แหละซึ่งเขาบอกว่ามันเปิดโลกพวกเขามากเลยครับและก่อนจะไปถึงอันดับสุดท้ายกันนะครับถ้าหากใครชอบเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเกาหลีเหนือแบบนี้เนี่ยก็สามารถไปแวะดูเรื่องอื่นๆได้ยังคำบรรยายด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าใครมีอะไรอยากจะแนะนำให้แอดเล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันเด้อพร้อมก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับและเราก็มาต่อกันกับอันดับสุดท้ายเลยดีกว่านั่นก็คืออันดับหนึ่งครับที่ก็เหมือนจะเป็นเรื่องซึ่งช็อกผู้อพยพชาวเกาหลีเหนือมากที่สุดนะครับนั่นก็คือเรื่องการที่หลากหลายประเทศเนี่ยสามารถจะนำเอาท่านประธานาธิบดีของพวกเขานะครับมาวิจารณ์มาซุบซิบนินทาอะไรกันให้ยับได้คือบางประเทศนี่ไม่ใช่แค่ซุบซิบนินทานะมีกระทั่งด่าเป็นคำหยาบๆแล้วเอาตัวท่านประธานาธิบดีเนี่ยมาทำเป็นของเล่นล้อเลียนกันเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันขัดต่อความรู้สึกที่พวกเขาได้ถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เล็กมากว่าควรจะเคารพท่านผู้นำนะครับคือก็อย่างที่รู้ๆกันนะนะว่าที่เกาหลีเหนือเนี่ยเขาต้องเคารพผู้นำให้เป็นเหมือนกับพระเจ้าที่อย่าว่าแต่จะพูดคำหยาบคำโลนใส่ท่านผู้นำเลยคือการแค่จะเอ่ยชื่อของผู้นำแบบเต็มๆนะครับบางทีพวกเขายังไม่กล้าทำเลยแต่นี่แบบบางประเทศนี่เล่นเอาท่านประธานาธิบดีมาทำกันเป็นตัวตลกกันเลยมันจะไม่มากกันไปหรือไงซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายคนนะครับได้ถามย้อนกลับชาวเกาหลีเหนือไปว่าอ้าวแล้วที่พวกเองได้หนีออกจากประเทศเองมาหนีออกมาจากอาณาจักรคิมแลนด์เนี่ยก็เพื่ออยากจะได้อิสรภาพอะไรแบบนี้ไม่ใช่เหรอก็นี่ไงมีอิสรภาพในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดออกมาเลยสิว่าตัวเองอยากพูดอะไรซึ่งผู้อพยพชาวเกาหลีเหนือนะครับเขาก็งงมากครับเพราะแบบสำหรับชาวเกาหลีเหนือบางคนนะครับไออิสรภาพที่เขาตั้งใจจะมาไขว่คว้าหานอกประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยมันก็เป็นอะไรง่ายๆเบสิกอย่างเช่นพวกอิสรภาพที่พวกเขาจะสามารถดูหนังอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีใครมาห้ามหรือว่าการแต่งตัวแบบจะสามารถใส่เสื้อยงเสื้อยีนอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายในเกาหลีเหนือได้นะครับคืออิสรภาพของเขาเนี่ยมันเรียบง่ายแค่นั้นมาก แต่พวกเขาไม่คิดเลยนะครับว่าไออิสรภาพสำหรับคนโลกภายนอกเนี่ยมันสามารถไปทำอะไรได้ขนาดว่าลามปามท่านผู้นำของเขานะครับที่เมื่อรู้ดังนั้นละฮะผู้อพยพต่างๆก็เลยนั่นแหละพากันด่าท่านประธานคิมกันละนาวเลยซึ่งเอาจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลากหลายเรื่องเลยที่ชาวเกาหลีเหนือเขาได้มาเจอกับความช็อกทางวัฒนธรรมแบบนี้นะครับแต่แบบถ้าเอามาทำเยอะเกินเนี่ยมันจะเกินสิบอันดับไงถ้าหากใครอยากฟังเรื่องราวอะไรแบบนี้ต่อนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อและแอดก็อาจจะทำให้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย